คาถาพระสุนทรีวานีทเทพแห่งปัญญาบารมีสวดบูชาสามจบเจ็ดจบเก้าจบก็ได้ตั้งนมโมสามจบนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัตตสมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัตตสมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัตตสมมาสัมพุทธะมุนินทะวัฒนพุชะคับพระสัมภวะ สุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินัญตังมะนังมุนินทะวัฒนมพุชะคัพระสัมภวะสุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินัญตังมะนังมุนินทะวัฒนมพุชะคัพระสัมภวะสุนทรีปานีนางสารนางวานีไมหังปินัญตังมะนังมุนินทะวัฒนมพุชะคัพระสัมภวะ สุนทรีปานีนางสลรนางวานีไมหังปินณญญตังมะนังม <uj Fih Tiffany Moving durable> ุนินทะวัฒนมพุชะคับพระสัมภะสุนทรีปานีนางสลรนางวานีไมหังปินัยตังมะนังมุนินทะวัฒนมพุชะคับพระสัมภะสุนทรีปานีนางสลรนางวานีไมหังปินณญตังมะนังมุนินทะวัฒนมพุชะคับพระสัมภะ สุนทรีปานีนางสลรนางวานีไมหังปินยตังมะนางมุนินทะวัฒนพุชะคัพระสัมภวะสุนทรีปานีนางสลรนางวานีไมหังปินยตังมะนัง